สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่สองที่จะเรียนในวันนี้เลยนะคะ ภาษาพาทีบทที่เจ็ดนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊กกรุงกริ๋งดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัวกำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้างไปอาบน้ำทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ลำธาร ใบบัว ขอโทษค่ะนักเรียน ใบโบกใบบัวคูเข่าลงแช่ตัวในลำธาร ใบโบกใบบัวใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว คุณครูอ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังค่ะ ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว อ่านเว้นวรรคด้วยนะคะ นักเรียนอย่าอ่านพวดพวดมาต้องเว้นวรรคนะคะ ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ก็แค่นี้ก็พอนะคะ ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก อันนี้ต้องยาวนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคเดียวกันนะคะเนี่ย ใบโบกใบบัวอาบน้ำเนี่ย ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า แปลว่าเด็กชอบนะคะ เสียงช้างร้อง ร้องไงคะ เอิร์กเอิร์กแอกแอกนะ เสียงช้างร้องเอิร์กเอิร์กแอกแอกนะคะ พี่ปหนึ่งรุ่นที่แล้วเขาชอบประโยคนี้กันเขาขำ ดังลั่นลำธาร จะจบแล้วนะคะนักเรียน ทั้งเด็กทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่นต่างมีความสุข นี่คือที่มาของชื่อบทในในในบทนี้นะคะ บทที่เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่นก็คือ แปลว่าเพื่อนรักเขาคือช้างนะคะ เพื่อนเล่นเขาคือภูผานะ เขารักกันนะ เขาเลี้ยงกันมานะ เขาอาบน้ำ เขาถู เขาเล่นน้ำกัน ช้างก็พ่นน้ำใส่ภูผานะคะ เนี่ย หนูดูภาพนะคะ อ่า เป็น รักระหว่างคนกับสัตว์นะคะ ด้วยความเมตตาผูกพันกัน ภูผาเขาเลี้ยงช้างสองตัวนี้มาตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ ตามเรื่องบทที่หนึ่งนะคะ พ่อเขาเป็นควานช้างนะคะ เอาล่ะ โอเคนะคะ คราวนี้ ประเด็นท้าทายอยู่ตรงนี้ค่ะ คือคุณครูให้นักเรียนหาคำนะ ในมาตราตัวสะกดฟังดีๆนะคะ ครูจะเขียนโจทย์ในนี้เลย ให้นักเรียน รอบเดียวจบเลยนะคะ ให้นักเรียน หาคำ ในมาตราตัวสะกดนะคะ อ่ะ ในมาตราตัวสะกด มาใส่ ใน ใส่ใน เดี๋ยวนะคะ ตาราง ที่ครูกำหนดให้ ซึ่งคำว่าตารางที่ครูกำหนดให้เนี่ยนะคะ จะอยู่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทำต่อกันเลยนะคะ เพราะเป็นบทเดียวกันนะ ต่อจาก คลิป ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวนี้ เนี่ยค่ะ นักเรียนคลิปที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้คุณครูจบคลิปนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้เรียนสองคลิปเลยนะคะ เพราะว่าคลิปที่หนึ่งเนี่ยมีเนื้อหาแค่ไม่กี่คำ แต่ว่าคุณครูสุนารีใช้เวลาในการอธิบายมาตราตัวสะกดเพื่อทบทวนไปนะคะ การเรียนต้องเป็นแบบนี้แน่นอนนะคะ เด็กจะเก่งได้อยู่ดีสั่งงานเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้เรื่องนะคะ แล้วครูก็คงจะได้พรจากผู้ปกครองแน่นอนเลยถ้าเป็นแบบนั้น เอาล่ะ มาดูคำสั่งของคลิปนี้นะคะ ครูไม่สนใจให้นักเรียนอ่านนะคะ ยังไม่ให้อ่าน แต่ให้นักเรียนหาคำก่อน การหาคำเนี่ย บางครั้งไม่จำเป็นต้องอ่านออกเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ต้องจำได้คือนี่ มาดูว่าแม่กงเนี่ยคุณครูสุนารีใช้สีเขียวไว้ เห็นไหมคะ คุณครูสุนารีใช้สีเขียวไว้ เพราะฉะนั้นแม่กงอันนี้คุณครูก็จะวงด้วยสีเขียว บอกว่าจะใช้สีนี้ตลอดทั้งทริปนี้เลยทั้งเทอมเลยเนี่ย เรียนจะพบว่ามีแม่กงบะมากมายเลย โอ้มากมายเลย แล้วบอกนักเรียนเลยว่าคนฉลาดทำไปทีละมาตรานะคะ แม่กงงองูนะคะ คำว่ากอง คำว่าช้างเนี่ย แม่กงเพียบเลยค่ะ คราวนี้อย่างคำว่าช้างเนี่ยมันจะมีซ้ำกันหลายที่ ก็ไม่ต้องเขียนมา เขียนมาแค่ครั้งเดียว ช้างเดียวพอนะคะ คำว่าช้างเขียนมาครั้งเดียวพอนะคะ ทั้งเนี่ยเห็นไหมเยอะเลยค่ะ แข่งวิ่ง เนี่ยมีทั้งซ้ำก็ไม่เอาค่ะ อ่ะ งวง ไหม เอาแม่กงก่อน หลัง เจอคำซ้ำไม่เอานะคะ เสียง ใครจำไม่ได้เขียนซ้ำไปก็มาลบออกทีหลังก็แล้วกันนะ เพราะว่านักเรียนอยากลืมเอง ต่าง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เอาคำพวกนี้ไปใส่ในแม่กงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะทำแบบฟอร์มให้ค่ะ ต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวคุณครู อ่ะ ไม่ใช่ต่อจากคลิปนี้สิคะ ต่อจากคลิปแรกนะคะ ครูทำฟอร์มให้ไปแล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่หนึ่ง แล้วก็ทำต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นคะแนนสอบปลายภาคอีกหนึ่งช่องนะคะ ไฟบังคับนะคะ ไฟบังคับนะคะ ไม่ส่งไม่ให้เลื่อน ไม่ให้ผ่านไปเทอมสองนะ พูดจริงนะคะ อ้าว นี่คือเสียงนะคะ อ่าแม่กง อ่าแม่กง เสียงเป็นแม่กงนะคะ แม่กงนั้นเป็นแม่ที่มีงองูตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้นนะคะ งองูนอนคูขดสะกดอยู่ท้ายคำใด หนูจ๋าจำใส่ใจคำนั้นไซเรียกแม่กงนะคะ อ่า แม่กงนะคะ เป็นแม่ที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเรียนไปยันอายุเท่าไหร่ก็มีตัวเดียวค่ะ เข้ามาดูแม่กกค่ะ อ่า ไปดูก่อนว่าแม่กกเมื่อกี้นี้คุณครูสุนารีใช้สีส้มไว้นะคะ นักเรียนนะเรียนดูนี่นะ สีส้มนะ เพราะฉะนั้นครูจะกลับไปหาสีของครูละ สีส้ม อ่ะ ครูจะใช้สีเดิมตลอดเลยนะคะ ต่อจากนี้ โป๊กเป๊ก เห็นไหมคะ แม่กก กอไก่ ไก่ไข่ควายระฆัง ไก่ไข่ควายระฆัง เอาลืมขอระฆังไปตัวหนึ่งนะข้างบน จริงๆมันมีขอขวดด้วยนะคะ นักเรียน ไก่เนี่ยแต่ปัจจุบันนี้เหลือใช้แค่ไก่ไข่ควายระฆัง แต่จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ถือว่าขอขวดเนี่ยเป็นแม่กกด้วย แต่ว่าไม่มีคำที่สะกดด้วยขอขวดแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เลยเหลือจำแค่ไก่ไข่ควายระฆังนะคะ เนี่ยเวลาครูจำครูจำง่ายๆแค่นี้ค่ะ แม่กกไก่ไข่ควายระฆัง คือเทคนิคการจำแล้วแต่นะคะ แต่คุณครูเป็นคนจำพวกนี้มาได้ตั้งแต่เด็กแล้ว คือคุณครูเขาจะบอกอีกแบบนึงอะ แต่ครูจำแบบนั้นไม่ได้นะ ครูก็จำในแบบฉบับของครูสุนารีเนี่ยค่ะ ไก่ไข่ควายระฆังคือแม่กกนะคะ อ่ะ ก็เจอกอไก่ไปแล้ว โป๊กเป๊กนะคะ รู้สึกเหมือนจะมีแค่สองคำด้วยซ้ำนะ อ่า นี่นี่มีมีมีอีกลูก ลืม อะไรนะ เราใช้สีอะไรกันเมื่อกี้นี้ สีส้มใช่ไหมอ่ะ อ่า ขอ ขอย้อนกลับไปสีส้มก่อนนะ ถึง ถึงไม่อยากเปลี่ยนสีปากกาไง สอนครั้งเดียวไปให้จบเลย ไม่งั้นคุณครูต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วคนที่เวียนหัวเนี่ยแหละ คุณครูนี่แหละ อ้าว เอามาดูนะคะ อ่ะ เอิร์ก เอิร์ก นักเรียนถามครูว่าครูคะไอ้คำนี้หนูจะเขียนกี่เอิร์กคะ เออก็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 เอิร์กเดียวอะค่ะ แล้วก็แอกแอก อ่ะ หมดแล้วนะคะแม่กก ครูเจอเท่านี้นะถ้านักเรียนเจออีกก็ก็ใส่ได้นะคำว่าเด็กก็ใช่นะคะ อันนี้เป็นเพียงการหาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้หมายความว่าจะมีเท่านี้นะคะเพราะว่าด้วยเวลาการสอนในคลิปจะแบบไล่ละเอียดเลยเหมือนอยู่บนกระดานไม่ได้นะคะเอาล่ะอ่ะคุณครูเจอแค่นี้นักเรียนเจอเพิ่มก็ใส่เอาเองนะคะไม่ผิดหรอกค่ะใส่มาถูกมันก็ต้องถูกนะคะแต่เวลาครูตรวจเนี่ยเดี๋ยวครูทำเฉลยเนี่ยครูจะดูละเอียดเลยใครทำมาครบก็ได้เต็มไปนะคะ เดี๋ยวครูจะทำแผ่นเฉลยข้างนอกนะคะเอาล่ะก็จะเป็นแม่กกนะคะ อ่ะก็ทำแบบนี้ค่ะก็จะมีแม่กอกาไม่เอานะคะถ้าเอาแม่กอกานักเรียนของครูจะตายหมดเลยค่ะเขียนทุกคำเลยนะคะ อ่ะคราวนี้ขอขอขอคำหนึ่งแม่กล ไปดูซิว่าข้างบนแม่กลเราใช้สีม่วงไว้นะคะนี่นะคะแม่กลสะกดด้วยนอหนู อยากรู้ว่าสีอะไรนี่คะคุณครูก็ต้องกลับมาดูเพราะครูยังจำได้ไม่หมดค่ะจำได้แต่สีเขียวคือแม่กกนะคะเออแม่กงนะคะเพราะว่าเป็นสีที่ครูชอบก็จำง่ายมันมีตัวสะกดตัวเดียวอยู่แล้วอ่ะคำว่าลั่นนะคะลั่นเนี่ยสีม่วงนะแม่กล ขอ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 พูดถึงคำนี้ นักเรียนอาจจะคาดไม่ถึงว่าเอ๊ะคุณครูขา ทำไมคุณครูเขียนลำธารเป็นแม่กลนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ หนู ขอเปลี่ยนโหมดปากกาสักนิดนะคะ โหมดนั้นจะเขียนไม่สวยนะคะ หนู เนน หญิง ริง เรือจุลาพูดสั้นๆแค่นี้นะคะ นอนหนู นอเนนยอหญิงรอลิงรอเรือรอจุฬารอจุฬาออกเสียงเหมือนลอลิงนะคะและที่สำคัญฝากนักเรียนด้วยเรื่องรอจุฬาฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ เอ่อรอจุฬาเนี่ยผลการวิจัยของครูจากการที่สอนป หนึ่ง ปีที่แล้ว นักเรียนส่วนใหญ่เขียนผิด เกินครึ่งห้อง นักเรียนเขาเขียนยังไงอ่ามาดูคุณครูเขียนนะมาดูว่าคุณครูสุนารีเขียนยังไงนะ นักเรียนที่เขียนผิดเขาเขียนอย่างนี้ค่ะรอจุฬาเมื่อปีที่แล้วเขาเขียนอยู่ในเส้นเลยผิดนะคะผิดนะคะ แล้วคุณครูเป็นคนที่ดูลายมือในการเขียนเด็ก อย่างมากสิ่งที่สำคัญคือลายมือนะคะครูไม่ใช่คนที่ลายมือสวยมากนะคะแต่ว่าครูก็เป็นคนที่เขียนหนังสืออ่านออก นะคะ อ่านออกชัดเจนแทบที่สุดในโรงเรียนแล้วนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้น รอจุฬานะคะหางจะยาวเท่าฟอฟันเลยนะคะ ตัวที่ต้องเฝ้าระวังมีแค่สามตัวนะคะฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ พอพานเนี่ย นักเรียนก็มักจะเขียนผิด พอพานอยากจะอยากถึงบนนี่เลยนะคะฟอฟันก็เช่นเดียวกันค่ะบนสุดเลยค่ะแหลมแหลมมันหางเกินเส้นนะคะแล้วรอจุฬาหางเท่าฟอฟันค่ะแต่สิ่งสำคัญมีขมวดตวัดนะคะ ฝากสามตัวนี้นะคะ อ่าส่วนตัวที่นักเรียนชอบเขียนผิดอีกสองตัวนะคะ ไหนๆพูดแล้วพูดยาวเลยนะคะ นึกได้แล้วต้องรีบบอกนะ คือพอสำเภาเนี่ย หัวออกนะคะ ถอถุงเนี่ยหัวเข้า ฝากนักเรียนเอ่อฝากผู้ปกครองนะคะ ดูกวดขันนักเรียนให้ทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ปกครองต้องช่วยคุณครูแล้วนะคะ แล้วการฝึกเขียนของนักเรียนตอนนี้มีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าถ้าพื้นฐานดีก็จะดีไปตลอดยาวเลยนะคะ แต่ถ้าพื้นฐานผิดก็จะผิดยาวไปเลย รวมถึงลีลามือเนี่ย ป่านนี้เนี่ยนักเรียนยังเขียน เนี่ยถ้าใครเขียนวอแหวนแบบนี้นะ เจอครูตีมือหักเลยนะ บอกก่อน พูดอย่างนี้เลย พูดอย่างนี้เลย ตีจริงๆนะคะ ตัวหนังสือทุกตัวให้เขียนจากหัวกลมไปหาหางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร ยกเว้นกอไก่มันไม่มีหัวก็เขียนขาแรกไปขาหลัง ถ้าเจอใครเขียนกอไก่จากขาหลังมาขาแรกจะตีให้มือหักเลยนะคะ มีพัฒนาการที่ผิดมากนะคะ แล้วคุณครูเน้นย้ำเรื่องลีลามือนะคะ คุณครูสอนไปประมาณสองเดือนเลยนะคะ ครูเหนื่อยกับการสอนในช่วงนั้นมาก เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณครูถ่ายทอดให้ไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองจะใส่ใจนะคะ ที่จำเป็นต้องลบออกเดี๋ยวว่านักเรียนคิดว่าคำพวกนั้นเป็นแม่กลด้วยนะคะ อ้าวเอาเท่านี้นะคะ หนูเนนหญิงลิงเรือจุฬา เมื่อกี้เขียนแล้ว ถ้าฟังก็จะรู้ไปเฝ้าระวังลูกตัวเองและดูด้วยนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าลำธารเนี่ยใช้รอเรือ เพราะฉะนั้นอยู่ในแม่กลนะคะ เนี่ยคำว่ากันเนี่ยตรงๆเลย แม่กล เพราะฉะนั้นก็หานะว่าคำที่สะกดด้วยนอหนู นอเนน ยอหญิง ลอลิง รอเรือ รอจุฬามีไหม บทนี้มันโผล่มาหนึ่งคำนะ ไม่ตรงมาตราตัวสะกดนะคะ อ่ะ ก็ ก็ ก็จึงบอกแล้วว่าจึงยังไม่สอนในตอนต้น และนี่คือเหตุผลที่เพิ่งมาสอนนะคะ มีผู้ปกครองหลายคนถามคุณครูมานะว่าคุณครูคะทำไมคุณครูยังไม่สอนภาษาพาทีสักที เขาถามมาในไลน์ส่วนตัวนะคะ คุณครูก็ตอบไปว่ายังไม่ถึงเวลา เพราะว่านักเรียนยังไม่ได้เรียนตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะ คุณครูก็เชื่อว่าผู้ปกครองเขาเข้าใจนะคะ เขาก็ค่ามานะ ตอนนี้ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะ อ่า นี่แหละเป็นบทพิสูจน์คำพูดที่ครูบอกนะคะ เอาล่ะ มีไม่เยอะหรอกนะคะ ตัวสะกดไม่ตรงมาตราเนี่ย แต่ว่าก็มีหลงมาบางคำนะ อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า ไม่ได้หมายความว่าการบ้านนักเรียนมีแค่แม่กงกับแม่กกนะคะ แล้วก็แม่กลไม่ใช่นะคะ มีทุกมาตราเลย คุณครูจะทำตารางให้แปดมาตราตัวสะกด ไม่รวมแม่กอกานะคะ เริ่มจากแม่ นักเรียนจำอย่างนี้นะ มาตราตัวสะกดแปดมาตรา เออ ลืมบอกเคล็ดลับไปบอกให้นะคะ จำง่ายๆค่ะว่านมยวง นม ยวง อย่าคิดว่าทะลึ่งนะคะ เอาดูไปก่อน นมยวงเนี่ย คือยังไง ก็เอากอไก่ไปเติมข้างหน้าค่ะ ขอเติมด้วยสีเทานะคะ ก็จะเป็นแม่กล แม่กลม แม่เกย อ่านไม่ได้นะ แม่ไก่ยะเนี่ย ก็เติมสระเอไปนิดนึง แม่เกล แม่เกลก็อ่านไม่ได้นะคะ ก็ต้องเติมอย่างนี้ไป แล้วก็แม่กง นมยวงนะคะ อ่ะ นมยวง ห้าแม่แล้วนะคะ เป็นคำเป็น <laughs> พูดอย่างนี้ผู้ปกครองบอกอะไรเนี่ย มีคำเป็นมาอีก เดี๋ยวเรียนนะคะ เกริ่นไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วคำตายจะเป็นกบฏค่ะ เป็นกบฏก็ต้องตายนะคะ เป็นคำตาย เมื่อเป็นกบฏอยู่ไม่ได้อะค่ะ ต้องตายนะคะ เอาอะไรมาเติมคะ กบฏก็ครูขอใช้สีชมพูด้านหน้า กอไก่มาเติมเป็นแม่กบ เป็นแม่กบ เป็นแม่กดค่ะ นี่คือเคล็ดลับของนินจานะคะ เอาล่ะ <laughs> นินจาคือคนที่บินไปบินมาอ่ะ ล่องลอยไปกับครูก่อนนะคะ อ้าว เพราะฉะนั้นมาตราตัวสะกดจะมีแค่แม่แปดนะคะ กล กลม เกย เกล กง กก กบ กด อ่ะ เดี๋ยวครูจะตีตารางให้ตามนี้เลยนะคะ แปดมาตราตัวสะกด บอกแล้วแม่กอกาไม่เอามานะ เพราะถ้าเอามาสงสารลูกศิษย์เป็นอย่างยิ่ง เขียนหมดบทเนี่ยแหละค่ะ ต้องบอกว่านักเรียนโชคดีนะ นักเรียนจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม มีครูหลายท่านที่สอนปหนึ่งนะ และเขาให้นักเรียนเนี่ยลอกเนื้อหาทุกคำเลย ลงในสมุด ทุกคำเลยนะ เออ แต่คุณครูไม่ได้ทำแบบนั้นนะ คุณครูให้ลอกเฉพาะคำที่ครูจะให้สอนเกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดที่ครูจะเก็บคะแนนนะคะ สอนอย่างสอนรวดเดียวแล้วก็ได้สามอย่างเลย ได้ทั้งส่งแบบฝึกหัดและคะแนนสอบด้วยนะคะ อ่ะ ถือว่าครูลดงานให้แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเช้านี้นะคะ จะให้นักเรียนเรียนแค่นี้ค่ะ คลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สอง ทำไมให้เวลานานมาก เพราะว่าเห็นใจนักเรียนที่ต้องใช้เวลาในการเขียนนะคะ แล้วก็เช้านี้จะเรียนเท่านี้ และเดี๋ยวบ่ายโมงเจอกันคลิปวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะเรียนบ่ายจะเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และสังคมนะ บ่ายจะมาสามเลยนะคะ คณิตวิทย์สังคมนะคะ เช้านี้ไทยอย่างเดียว เนื่องจากต้องใช้เวลาในการทำงานนะคะ ก็จะให้โอกาสนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูฝากความหวังไว้ที่ผู้ปกครองเลยนะคะ เพราะว่าเด็กยังต้องการการชี้แนะอย่างมากในเรื่องมาตราตัวสะกด แต่ว่าคุณครูสุนารีเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ทบทวนแปดมาตราตัวสะกดก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งคลิปลงนะคะ ผู้ปกครองให้ลูกฟังสัก สองสาม ครั้งนะคะ เพื่อทบทวนก่อน เพราะว่ามันยังเป็นเรื่องที่เด็กยังจำได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันซับซ้อนนะคะ เอาล่ะ อ่า คลิปนี้ขอลาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนบ่าย สวัสดีค่ะ